สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้กลับมากับช่องเคมอีกแล้วนะครับผม ก็ถือว่าเป็น เอ็ม วี ตัวที่สามแล้วนะครับผมของ 4EVE นะครับผมกับอัลบั้ม Trick or Treat ที่มีการปล่อยออกมาล่าสุดนะครับผมซึ่ง เอ็ม วี ในรอบนี้นะครับผมนั่นก็คือเพลงภาพหลอน Reels นั่นเองนะครับผมซึ่งก่อนหน้านี้ 4EVE ก็เคยปล่อย เอ็ม วี มาแล้วใช่ไหมสองตัวนะครับผมก็คือ Bootybomb นะครับผมแล้วก็ Trick or Treat นั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็น เอ็ม วี ตัวที่สามนะครับผมที่มีการปล่อยออกมานั่นเองเนาะซึ่งเพลงนี้ก็ถือว่าเป็นเพลงช้าหนึ่งเดียวเลยนะครับผมของอัลบั้มนี้เพลงอื่นๆก็จะเป็นแนวแบบว่าสดใสแล้วก็แบบมีความจังหวะที่เร็วกว่านี้ใช่ไหมแต่เพลงนี้ก็คือแบบเป็นเพลงช้า feel แบบ เก้าสิบ แปดสิบ อะไรแบบนี้เลยเนาะนะครับผมก็ไม่รู้ว่าโทน เอ็ม วี เนี่ยมันก็จะไปในแนวทางนั้นหรือเปล่านะครับผมก็ต้องไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลงภาพหลอน Reels นะครับ 4EVE
อยู่ในคืนฝัน
ว้าว
อยู่กับวันเหงา อยู่กับความรวดร้าวและหวั่นไหวอยู่ยังเจ็บช้ำอยู่อย่างเดียวได้คล้ายๆคนจะขาดใจ
พี่ไม้นะครับผม โจลีน
ภาพในวันนั้น
ว้าวตาออม
อยู่ในความฝัน อยู่ในใจของฉัน ไม่จางหาย
โอ้โห
ภาพความเจ็บช้ำ อยู่ภายในใจไม่รู้เมื่อไรจะลืม และทุกครั้ง
โอ้โห
ที่ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิมๆมันเหมือนเรื่องราวยังตอกและย้ำซ้ำเติมให้เจ็บช้ำขอถามสักคำว่าฉันจะลืมเธออย่างไร
แฮนน่า สวยมาก อาไอนะครับ โอ้ แพงมาก
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึงอยู่ในใจวอนขอวอนให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมใครฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
โหเซตดีอ่ะ โห แฮนน่าสวยมาก
คนที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจจะมาจริงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าทีทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจออยากรับรู้ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้ทำโอ้ทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสียใจ
โหไฟเท่มาก ก็แบบเป็นภาพที่เคยมีโมเมนต์ร่วมกับแฟนอะไรแบบเนี้ยเนาะเคยมีกับคนรัก
ไม่นึก ขอถามสักคำว่าฉันจะทำได้อย่างไร ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตราตรึง
โอ้โห
อยู่ในใจวอนขอให้เธออย่าทำให้ใจฉันยิ่งบอบช้ำช่วยทำให้ฉันไม่จำเธอจะได้ไหมลืมเธอเองฉันลืมง่ายได้หัวใจฉันมันสลายภาพเธอยังคอยหลอนใจ
มันมีความแบบ dark dark เนาะโทนแบบมืดๆ dark dark อะไรแบบเนี้ย โอ้ยแต่กล้องดีมากเลยอะ แบบต่อต่อต่อ
ครั้งที่อยู่ทางนี้ไม่เคยดีเพราะมันเจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจทำมันถึงกันแบบนี้ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้าที
โหชอบอะชอบการแบบว่าแพนข้อแพนกล้องแล้วก็เปลี่ยนเป็นเซต
ทุกอย่างที่เธอทำมันก็กลายเป็นภาพจำและจะกลายเป็นเวรกรรมที่ฉันต้องเจอ
ใหม่เซตใหม่อะไรแบบเนี้ย กล้องตัดดีมาก โว้
ราวที่ดี ของเราในวันนั้น
เป็นแบบกรอบรูปที่ไม่มีภาพ
แล้วมาวันนี้มันกลายเป็น
โอ้ยอันนี้เจ๋งอะ
ภาพหลอน
โอ้ จบแล้วเหรอ
ความจริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้น
โอ้
เคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่ในความฝันยังคงมีภาพเธอหลอกหลอนให้ใจฉันมันเร่าร้อนภาพเธอนั้นยังตรา
Studio H นะครับผม เอ็กซ์โอเอ็กซ์โอ ก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับ เอ็ม วี เพลงภาพหลอน Reels นั่นเองนะครับ ซึ่ง เอ็ม วี นี้ก็มีความแบบว่า ตามโทนเพลงเนาะ เพราะว่าเพลงก็จะเป็นแนวแบบหม่นๆ เศร้าๆ หมองๆ อะไรเงี้ยใช่ป่ะ ใน เอ็ม วี ก็เป็นโทนแบบดำๆ เทาๆ อะไรแบบนี้นะครับผม เออ ไม่ค่อยมีความแบบว่าสดใสเนาะ ส่วนมากก็จะเป็นแนวแบบเศร้าๆ เป็นแบบ เทาๆ หมองๆ ไปเลยอะไรอย่างงี้นะครับผม ให้ให้เข้ากับแนวเพลงเนาะ ซึ่งเซตก็คือดีมากนะครับผมแบบ ดูเป็นเอ่อช่วงกลางคืนใช่ไหม ดูเป็นแบบ ช่วงที่แบบ เหมือนเป็นช่วงเวลาที่ทำให้เราแบบ นึกคิดหวนนึกถึงได้อะไรประมาณเนี้ย เออ เป็นช่วงแบบกลางคืนอะไรแบบนี้นะครับผม ไอ้ตรงกล้องที่แพนไปทีละเซตของแต่ละคนอ่ะ เออ อันนั้นอ่ะดีมากนะครับ แบบกล้องตัดดีมากอ่ะ เนียนมากอ่ะ เหมือนแบบแพนแพนเลยอ่ะ เออ แบบดูไม่เหมือนแบบเป็นการไปตัดมาอะไรเงี้ย แต่ความจริงก็น่าจะเป็นการตัดมาเลยเนาะนะครับผม ก็คือแต่ละเซตของแต่ละคนอย่างเงี้ย ก็คือเหมือนเป็นเรื่องราวที่ มีความทรงจำณช่วงเวลานั้นเลยแบบนี้ของแต่ละคนเนาะ เออ ก็แบบเป็นภาพหลอนอะไรแบบนี้นะครับผม แล้วก็ไอ้ตรงเซตที่เป็นเซตรวมอ่ะ แล้วก็เหมือน มีการ เต้นแบบตอนนั่งอะไรเอออันนั้นก็คือ ดีนะครับผม แบบเหมือนมันดูเป็น ศิลปะเออมันดูเป็นศิลปะนะครับแล้วก็มีภาพที่เอ้ยมีกรอบรูปที่ไม่มีภาพอะไรแบบเนี้ยก็คือแบบดีนะครับผม costume ของแต่ละคนอย่างเงี้ยก็คือ ดูเป็นสไตล์ที่เหมาะกับแต่ละคนอ่ะเข้าใจปะคือเหมือนสไตลิสต์เขาคิดมาแล้วว่าคนนี้แบบเหมาะกับชุดแนวนี้เหมาะกับสไตล์แนวนี้แล้วเขาก็เลยจัดชุดมาเป็นแบบเนี้ยแล้วแบบชุดที่แบบเออเข้ากับคนนี้จริงๆอ่ะเออดูแบบทุกคนดูแบบ ชายดูเปล่งประกายออกมานะครับผมคืออืมดีนะแล้วก็แบบ makeup อะไรเงี้ยผมก็ดีหมดเลยอ่ะเออทุกคนอ่ะคือแบบสวยมากนะครับผมคนที่แบบมีลุคที่มีความเท่ๆหน่อยอะไรเงี้ยอย่างโจลินกับฝ้ายอย่างเงี้ยใช่ปะเออนะครับผมก็ดูมีความแบบว่า ไม่ได้หวานเกินไปแต่ว่าก็ยังมีความแบบ มีความเท่อยู่ในชุดอะไรแบบนี้ถึงจะเป็นแบบชุดเดรสเป็นกระโปรงอะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะเออแต่ก็ยังดูเป็นความเท่นะครับผมแบบอย่างอาอายก็ดูเป็นคนแบบน่ารักน่ารักหวานหวานใช่ป่ะเออชุดก็มาแบบแนวนั้นเลยนะครับผมก็คือแบบอืมแต่ละคนก็มีสไตล์ที่แบบแตกต่างกันไปเนาะเออซึ่งเขาก็แบบ จัดมาได้ดีนะครับผมก็เข้ากับแต่ละคนมากๆเลยเนาะก็คิดว่าถ้าขนาดนี้แล้วปล่อยมาตั้งสาม เอ็ม วี แล้วนะครับผมเพลงสุดท้าย Nobody Perfect ก็น่าจะมีการปล่อย เอ็ม วี มาเหมือนกันเนาะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะปล่อยมาตอนไหนนะครับผมก็ต้องคอยมาติดตามนะครับผมว่าจะมีการปล่อยออกมาเมื่อไหร่เนาะเออแต่ก็คิดว่าน่าจะปล่อยออกมาแหละน่าจะ กำลังแบบว่าอาจจะเตรียมการอยู่อะไรอย่างงี้หรือเปล่าหรืออาจจะทำเสร็จแล้วเหลือแค่รอปล่อยอะไรแบบนี้นะครับผมอืมก็สำหรับการ reaction ในวันนี้นะครับผมถ้าทุกคนชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะครับผมสวัสดีครับ